สองแสดง
กลุ่มสองครับกลุ่มสอง
รำวงให้เธอสุขสมปองอย่ามัวเมียมองทุกคนก็รำได้อย่าโมเนียมอย่าโมเนียมเองอาย
รำวงออกมารำวงออกมา
อย่าโมเนียมอย่าโมเนียมเอียงอายจะสุขกายสบายอารมณ์ หอมดอกไม้หอมดอกไม้มาตามสายลม
รำวงเลยรำวงเลย
กินชวนชมชื่นอารมณ์สุขสมใจปองขึ้นมาถึงกล่าวทักทายร้องเพลงประจำกลุ่มแล้วถึงแสดงมาเอาน้องมานี่ดูหัวหน้าทีมเขาธรรมะทแมงมากวันนี้ผู้นำก็ดีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขาดอีกสี่ เข้า เข้าห้องน้ำไปแบบนี้หรือแบบนี้หรือไปสองอย่าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาเองตอนนี้พี่นับอยู่เขาเช็คอยู่นะเพราะว่าเขาจะให้รางวัลเรื่องการทำงานเป็นทีมว่าครบหรือไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้มาอ่ะกล่าวทักทาย
กลุ่มสองเตรียม รุ่นสองเตรียม ปฏิบัติ สวัสดีครับ
ใจนาตั้งใจพอเพียงหนึ่งสองสาม จ้า
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
อีกรอบหนึ่ง ไก่นาถูกเผา
ๆไว้เสียบ
จ้า
เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อ้าวเริ่มได้เลยบอกเขาว่าเราจับฉลากได้อะไรบางคนเราไม่รู้ว่าเพราะกลุ่มที่ห้ามีกลุ่มเดียวที่เขาจับฉลากได้เป็นคนดู
จับฉลากได้เรียนแบบโฆษณาค่ะ
ถ้าเขาจับฉลากได้ว่าการเรียนแบบโฆษณาจะดูว่าเขามีประสบการณ์ไหมหรือว่าความคิดสร้างสรรค์เชิญครับแสดงได้เลยเชิญค่ะ
<laughs> มันเรื่องจริงไงเนี่ย <laughs> ทั้งจนทั้งเครียดด้วยนะมันยังไงเนี่ยมันมีที่อาศัยอยู่ที่เดียวนะ ขอก่อนนะขอก่อน ที่นี่แหละครับมันจะกึบกึบ จน เครียด อ้าวพ่อใหญ่ไม่เคยเห็นคนกินเหล้าอ่ะ สวัสดีครับพ่อใหญ่ เอา ก็เครียด
นี่ วันวันกินแต่เหล้าโทรมาก็บอกกลับทำงานทำงานไม่เคยเมื่อวานวาเลนไทน์คิดว่าจะจัดให้สักสองดอกก็ไม่เคยให้
ก็เห็นไหมล่ะวันนี้ทำงานหนักอ่ะมาตั้งแต่เช้าหกโมงรถออกอ่ะเห็นไหม มาแล้วขอให้ทำอะไร ทั้งวันเลยเห็นไหม แล้วมันเราจะเอาแรงที่ไหนไปทำวะ ก็เข้าใจกันดิ
คิด มั่งคิดถึงหัวอกเมียมั่ง
เข้าใจหัวอกเมียเข้าใจแต่งานมันหนักอ่ะ
กิน กินเหล้าอ่ะกลับมากินนมเมียมั่งก็ได้
ใจมันก็อยากอ่ะแต่น้องชายมันไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวหรออยู่เฉยเดี๋ยวทำให้บอกให้นะ
ของดีต้องอดใจหน่อยนะ <laughs> มัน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 ต้องใช้เวลาสักนิดนึงอ่ะ
ผิดขั้นตอนนิดนึง
แขกแขกติ๊บไปก่อนก็ได้นะ
ไปทำใจนิดนึงครับไปทำใจนิดนึง
เมื่อกี้ย้อมใจอยู่ ไม่เสร็จ ขอขอย้อมอีกทีหนึ่ง
เอา
ไม่ไม่ว่ากันนะ
ครับ สงคราม
เวลามันสิบนาทีอ่ะ
สงคราม
เอาไปเรื่อยๆ
เอ้าเมียน้อยใจหนีกลับบ้านไปแล้วไม่ตามเหรอ
มันไม่ใช่นะเดี๋ยวจะจัดให้อยู่แค่สองดอก
อ้าว แถมซะหน่อย เอ้า หลวงพ่อ
อ้าวสวัสดีครับ
มาจากองค์กรไหนเนี่ย ฮะ ใครนิมนต์มาครับเนี่ย
เริญพรโยม
ครับ โอ้โห นี่สถาบัน นะ
อาตมาขอบิณฑบาต
โอ้ เอาเอา
โอ้อาตมาเมาเหล้า
เอา มีฝาบาทนะครับต้องกินเป็นองค์องคุลีนะครับต้องเป็นองคุลี
อาตมาจะเอาสีกาหรือยังไง
ไม่เอา
อ่า พระกินเป็นแก้วก็ได้ต้องเป็นองคุลีนะครับมีบาทไหมไม่มี
นะ อาตมาจะบอกให้ กินเหล้ามันไม่มีประโยชน์รู้เปล่ามันผิดศีลข้อห้า
สาธุสาธุสาธุครับ <laughs> สาธุ
เราทะเลาะเบาะแว้งกัน
สาธุกับหลวงพ่อ
ดูดิ ดูดินั่นน่ะ
เห็นไหม ฮะ ฮะ คนคนไม่กินเหล้าเขายังเห็นไหม โอ้ยดูร่ำรวยแค่ไหนดูดิเห็นไหมใส่รองเท้าแตะด้วยเออ
ครับ โอ้
เนี่ยเห็นไหม ไม่มีโทรศัพท์ด้วย
มีความแตกต่างมากนะครับนะ
ยี่ห้ออะไรก็รู้เนี่ย เออ
นี่ไฮโซเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมาแบบไฮโซเลยนะ แตกต่างกันมากนะครับสว่างคู่เมื่อสักครู่นะฮะคู่คุณหมอคังใช่ไหม
เออใช่ใช่แตกต่าง
อ่า
เอออาตมาว่าแตกต่างนะ โยมเลิกซะเถอะนะ
การกินเหล้านะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะครับกิน
เออ เออ
อย่ากินทุกวันนะครับ
พี่
นะ
หลวงพี่เครียดหรือเปล่าครับ
ครับ
ผมทั้งจนทั้งเครียดครับ
อ๋อเหรอ
เรื่องงานก็แย่
หลวงพี่ก็จนเออ
หลวงพี่เอาแก้วไหม
ครับ ก็สรุปนะครับ
เออ
คนกินเหล้ากับไม่กินเหล้านะครับก็จะมีความแตกต่างกันอย่างนี้นะครับมีความสุขนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ทำไมลง
แกแกหัวล้านอยู่แล้วอาจารย์
ได้เขาโทษโทษโอ้โหพี่ไม่เอ๊ะเทศกิจทำไมลงทุนขนาดนี้ขอบคุณค่ะโอ้โหลงทุนมาก
ครับ แต่เป็นคนเป็นคนอารมณ์ดีนะอาจารย์นะทั้งวันวันนี้ยิ้มทั้งวัน
ฮะ เออยิ้มทั้งวันน่ารักทั้งวันเลยปรบมือดังๆให้กับทีมที่สองผ่านไปแล้วนี่